ล่าสุดทุกคนขาลือสนั่นคู่รักหมอลำดังขาเตียงสั่นเหตุเพราะฝ่ายชายแอบมีมือที่สามเอ๊ะ จริงไหมอะไรยังไงวันนี้นะคะทุกคนขาเราจะมาอัปเดตให้ฟังสวัสดีค่ะบ่าวโจ้
สวัสดีครับสาวไอ มีข่าวด่วนมาอีกแล้วเหรอ
อืม ใช่ค่ะช่วงนี้บอกเลยนะว่ากระแสคู่รักหมอลำดังเนี่ยค่ะมาแรงมากๆเลยยิ่งแบบคือคนในวงการเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องชีวิตคู่เนี่ย
ครับ
FC แฟนคลับนะคะจับตามองเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนคู่ไหนถ้ามีอะไรผิดแปลกเนี่ยก็คือชาวเน็ตนะคะก็คือเขาจะมีแบบ
อืม ครับ ครับผม
เร็วมากจริงๆเนาะบ่าวโจ้
อ่า ก็เห็นล่าสุดนะครับคร่าวๆมาแว่วๆมาเหมือนกันนะครับว่ามีคนจับโป๊ะมีคนไปจับผิดเขาว่าทั้งคู่เนี่ยเขาไม่ได้ลงรูปคู่กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว2-3 วันว่างั้นแล้วก็ในรูปของทางนางเอกเนี่ยปกติถ้าเป็นลงรูปเดี่ยวนะครับก็จะมีฝ่ายของพระเอกเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือเป็นคอมเมนต์แรกๆอะ
อืม
อยู่ทุกๆโพสต์นะครับแต่หลังๆมาเนี่ย2 วันที่ผ่านมาเขาบอกว่าไม่มีคือไม่มีรูปคู่แล้วนางเอกเป็นดูโพสต์หน่อยๆโพสต์หน่อยๆไม่สวยไม่รวยไม่นู่นนี่นั่นบ้างเหอะอะไรอย่างนี้นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นว่าล่าสุดนะเห็นตามข่าวนะเขาบอกว่าโพสต์
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลง story สักอย่างหนึ่งแล้วก็เหมือนลบออกอะไรประมาณนี้เราก็ไม่รู้หรอกเพราะเราไม่ได้เข้าไปดูในตอนนั้น
ค่ะอืม
ทีนี้ล่าสุดเป็นยังไงเราก็แอบเข้าไปดูเนาะก็เห็นว่าเอ๊ะเราบอกเขาหรือยังว่าใคร
อืม ค่ะ ยัง
ครับอ่ะยังไง
ก็คือคู่รักหมอลำดังที่เรากำลังพูดถึงนั่นก็คือคุณแพรวพราวแสงทองกับพระเอกซันนั่นเองค่ะ
ครับ โอ้
อย่างที่
คู่รักข้ามวัย
ใช่คู่รักต่างวัยนะคะแล้วก็
อ่า อ๋อคู่รักต่างวัยขออภัยนะคู่รักต่างวัย
ใช่อย่างที่บ่าวโจ้พูดเลยนะคะว่าคู่เนี้ยคือเป็นคู่รักที่เพิ่งเปิดตัวว่าคบกันและก็กำลังจะเข้าสู่ประตูวิวาห์เร็วๆนี้
ครับ
ค่ะแล้วคือสิ่งที่ทั้งคู่ทำมาโดยตลอดเลยฝ่ายหญิงโพสต์รูปนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปเดี่ยวหรือว่ารูปคู่ฝ่ายชายนะคะจะเป็นคนแรกๆเลยที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะทุกคนขาแต่แบบพักหลังๆเอ๊ะฝ่ายหญิงลงรูปคู่นะคะคุณแพรวพราวลงรูปคู่หรือว่าลงรูปเดี่ยวไปเนี่ยเอ๊ยลงรูปเดี่ยวแล้วไม่เห็นฝ่ายชายเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เลยหรือช่วงเนี้ยไม่ลงรูปคู่กันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อ่า ครับ อืม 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 ครับ อืม
อืม
คือรูปคู่ล่าสุดของเขานะ
ค่ะ
คือเขาลง2 วันที่แล้วแล้วทีนี้อ่ะพอหลังจากนั้นมาก็ เนี่ยก็จะมีรูป เนี่ยของเป็นวิดีโอเดี่ยวของเขาบ้างแล้วก็มีโพสต์นี้ที่บอกว่าเชื่อในจังหวะชีวิตคิดถึงจังหวะคิดอะไรนะคิดถึงจังหวะคิดคิดฝันดีทุกคนก็คือเป็นรูปเดี่ยวใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็ ไม่มีพระเอกมาคอมเมนต์ใช่ไหมอันนี้คือคนเขาสงสัยมาเราเลยมาดู
อืม ค่ะ
แล้วก็เลยอ่ะพอมาถึงรูปต่อมาก็คือไม่ใช่คนสวยโพสต์เมื่อวานนี้เนาะ
จ้ะ
ไม่ใช่คนสวยไม่ใช่คนรวยไม่ใช่คนวิเศษกว่าใคร
ค่ะ
เราก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไม่มีพระเอกมาคอมเมนต์เหมือนกัน
ค่ะ อาอืมๆๆ
ก็มีอีกอันนึงก็คือเนี่ยหาลองชุดเตรียมไปเกาหลี
อืม
อันนี้ก็ไม่มีนะ
อืมๆ แล้วทีนี้ค่ะคือ <tsk> เขาเรียกว่าเนาะมันก็จะมีแบบกระแสข่าวหรือว่าข่าวซุบซิบนินทาที่เราพอเห็นผ่านตามาบ้างเนาะ
อือฮึ อืม
ว่าเอ๊ะทั้งคู่เนี่ยมีปัญหากันอยู่
ทะเลาะกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรอ
แล้ว ทะเลาะกันหรือเปล่าแล้วมีคนแบบโพสต์ด้วยนะว่าเออแบบปัญหาเกี่ยวกับมือที่สามประมาณนี้
อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะ ซึ่งความจริงนั้นน่ะเราไม่รู้ว่ามันคือความจริงคืออะไรแต่มันก็อยู่แล้วค่ะแพรวพราวแสงทองเนี่ยบอกเลยว่าจะหยิบจับอะไรหรือจะทำอะไรมีคนจับตามองและจับเอาขอว่าจับผิดเลยก็ได้นะคะ
อืม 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 อือฮึ
ทุกการกระทำทุกสิ่งที่โพสต์ทุกสิ่งที่พูด
ครับ อ่า
ทุกคนจะต้องจับมาเป็นประเด็นหมดเลย
ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอันนั้นก็คือเป็นแค่ข่าวลือนะครับไม่น่าจะเป็นความจริงเพราะล่าสุดนะครับล่าสุดก็สยบข่าวเกาเหลาสยบข่าวดราม่าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสยบข่าวขาเตียงหักนะครับแพรวพราวแสงทองกับซันวงศธรเนี่ยตอนนี้ก็
ค่ะ
เคลื่อนไหวด้วยกันแล้วนะ
ค่ะ
โดยเริ่มต้นจากโพสต์ในวันนี้เลยนะฮะเป็นคลิปวิดีโอที่ไป รอรับเด็กๆนะครับที่โรงเรียนไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาถึงบอกว่ามีโพสต์ขอบคุณซันวงศธรด้วยนะ
ค่ะ
นางเอกขอบคุณพระเอกนะครับขอบคุณว่าที่สามีขอบคุณที่สละเวลาให้เด็กๆนะคะ
ค่ะ อืม
ก็เป็นคลิปของพระเอกซัน
อืม
ก็มีการแชร์แพรวพราวแชร์ออกมาแล้วก็ขอบคุณ
ค่ะ
หน้าเฟซ
จ้ะ
แล้วก็บอกว่าเติมเข้ามาอ๋อมีโพสต์งานเนาะ
จ้ะ
แล้วก็มีโพสต์ moment story แพรวพราวมันน่ารัก อ๋อมันน่าสนใจ
อืม
คนจึงใส่ใจ
อืม
เราสำคัญกับเขาจริงๆอุ๊บวสัน
อื
ก็
ม
เป็นเหมือนกันโพสต์ story
จ้ะอืม
นี้เพราะอันก่อนหน้านี้เราออกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่รู้เห็นเขาว่ามาเราไม่รู้จริงๆเพราะเราไม่เข้าไปดู
อืม ไม่รู้ว่าเป็น story จริงหรือไม่จริงอะไรยังไงแต่ก็เห็นอย่างที่ว่าแหละค่ะ social เนาะมันก็มีคนโพสต์คนแชร์นะคะก็เห็นผ่านตาอยู่แล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าอะไรยังไงที่แท้จริงแต่อัปเดตล่าสุดนั่นก็คือนะคะสยบ
อือฮึ ครับ นะ
ข่าวลือขาเตียงหักนะคะ
ครับ
ทั้งคู่ยังหวานชื่นเหมือนเดิมนะคะทุกคนขา
อ่า อือฮึ ครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะฮะผมที่ ก็เป็น อินฟลูเอนเซอร์คนดัง
ค่ะ
เป็นนักร้องชื่อดังเนี่ยก็ต้อง โดนจับตามองเป็นพิเศษอยู่แล้ว แล้วก็นี่อาจจะเป็น เรื่องแรกๆที่เขาประกาศคบกันมาว่าเนี่ยว่าเขาขาเตียงหัก
ค่ะ
คือเป็นข่าวลือเนาะเป็นข่าวลือในช่วงแรกๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วทั้งคู่เนี่ยจะต้องเจอกับข่าวดราม่าแล้วก็โดนจับตามองอีกสารพัดเรื่องเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมให้เชื่อใจกัน
ค่ะ
แล้วก็รักกันเหนียวแน่น
อืม
ไว้ใจกันและกัน แล้วก็ให้แบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่า เปิดอกคุยกันให้มากๆ อย่าปล่อยให้เรื่องมันข้ามคืนเนาะรีบเคลียร์ใจ่รีบคุยกันละกันครับ
ใช อื
แต่แพรวพราวแสงทองเองเนี่ยเขาก็ค่อนข้างมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักพอสมควร
มๆๆ ค่ะ
อืม
อืม
เนาะ
ค่ะ อย่างที่ว่าแหละ อย่างที่บ่าวโจ้พูดนั่นแหละค่ะ
ครับ
แต่ว่าพูดถึงเรื่องความรักมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ เราไม่สามารถไปตัดสินหรือว่าไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตรงนี้ได้อย่างชัดเจนเนาะ
อือฮึ
แต่เราก็ขอเป็น กำลังใจให้ทั้งคู่แล้วกัน ใครที่เป็น
อืม
FC แฟนคลับคุณแพรวพราวแสงทอง หรือว่า FC แฟนคลับน้องซันเนาะ ก็อยู่เคียงข้างทั้งคู่แบบนี้นะคะ เป็น FC ที่
ครับ
คอยสนับสนุนแล้วก็ support ทั้งคู่แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ต่อให้ทั้งคู่นั้นจะยิ่งแบบทั้งคู่อะเจออุปสรรคหรือว่าเจอปัญหาอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วม
อืมี
FC ที่คอยสนับสนุน support อยู่ข้างหลังแบบเนี้ย เชื่อว่าทั้งคู่จะผ่านพ้นอุปสรรคทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตได้นะคะ
ครับ
จ้ะ
อ่ะเนาะโอเคครับล่าสุดก็คือเคลียร์แล้วจบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับข่าวลือขาเตียงหักต่อไปไม่รู้จะลืออะไรกันอีกเนาะอ่ะโอเค
ค่ะ ลือรายวันค่ะ
โอ้ข่าวลือรายวันเอ๊ะแต่ก็แปลกใจเหมือนกันเนาะว่าเหมือนอยู่เนี่ยเรื่องของแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็เลยกลายเป็นเรื่องแบบเข้ามาเป็นปัจจัยสำคัญกับชีวิต
<chuckles>
คนเนาะ
เอาจริงๆนะบอกเลยว่าบ่าวโจ้
เอออันนี้ก็ อืม
ตอนนี้คือแบบ สื่อข่าวใหญ่ๆเลยนะ
อือฮึ
และหลายสื่อด้วยนะและเป็นสื่อระดับประเทศด้วย
ครับ
คือยังได้มีการนำเสนอตีแผ่
อืม อือฮึ
นะคะข่าวของคุณแพรวพราวแสงทองอยู่บ่อยครั้ง
ครับ
แบบนี้เขาเรียกว่าคนที่มีกระแสไหม
อืม จริงเป็นคนที่ถูกจับตามอง
เป็นคนที่มีอิทธิพลด้านสื่อโซเชียลอีกคนนึงไหม
อา เออ เออจริงเนาะ จริงอ้าวเป็นข่าว
เออ
drama ก็คืออิทธิพลนะ
ค่ะ
อิทธิพลทางด้าน social จริงๆนะเพราะว่า
ค่ะ
คือเธอเนี่ยไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเคลื่อนไหวอะไรเธอจะมีอิทธิพลมากในด้านของสื่อ
ค่ะ
ออนไลน์
ค่ะ
ต่างๆเนาะ
ค่ะ
ก็ทุกๆเพจทุกๆข่าวทุกๆช่องเนี่ยก็จะจับตามองเป็นพิเศษใน ทุกๆความเคลื่อนไหวของเธอ
ค่ะ
อืม
อ่ะ
ครับ
ก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะ คนมีกระแสเนาะก็ต้องคือ จะว่าไม่ได้เนาะยังไงชาวเน็ตก็คือแบบด้วยความว่า เลื่อนผ่านช่องทางไหนก็ต้องเจอนะคะทุกคนค่ะเจอข่าวคุณแพรวพราวแสงทองมันก็ทำให้ทุกคนต่างคนต่างความคิดเนาะ
อือหือ ครับ อืม
คิดไม่เหมือนกันก็อาจจะมองไปคนละแบบคนละมุมนะคะก็อันนี้ก็คือไม่ว่ากันแล้วแต่ความคิดของแต่ละบุคคลแต่ใดๆแล้วนะคะถ้าเราไม่ชอบใครหรือไม่สนับสนุนใครนะคะอันนี้ในมุมนี้นะเราไม่ควรไปคอมเมนต์หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์เขาในแบบทางที่ไม่ถูกไม่ควรเพราะว่าใดๆแล้วผลกระทบหรือว่าผลเสียเนี่ยมันจะย้อนกลับไปหาตัวเราเองนะคะ
ครับ อืม ครับผม
ค่ะ
เห็นอะไรที่ไม่เหมาะสมหรือเห็นอะไรที่มันอันนี้ก็ตักเตือนกันได้คอมเมนต์ได้แต่ให้อยู่ในขอบเขต
ค่ะ
ให้อยู่ในขอบเขตให้มันดูเป็นการติเพื่อก่อจริงๆแต่ถ้าคุณจะอคติหรือว่าถ้าคุณจะซ้ำเติมเขาหรือแบบว่าตามแซะตามอันนี้เขาไปตลอดอันนี้มันเป็นไปได้ไม่ได้หรอกพี่น้องที่คุณจะทำแล้วคุณมีความสุขอ่ะเพราะฉะนั้นถามใจตัวเองก่อนเนาะว่าทำไปทำอะไรถ้าเราทำแล้วเราไม่มีความสุขหยุดซะ
จริง จริง
อืม
ใช่ค่ะ
เนาะ อ่ะมาอยู่ในสังคมแบบที่ควรจะเป็นกันดีกว่านะครับผมเห็นอะไรที่ มัน ไม่ถูกไม่ควรอันนี้ก็ตักเตือนกันได้เราไม่ว่าแต่เห็นอะไรที่เขาแบบว่าได้ดีเห็นกำลังมีความสุขเราจะแสดงความยินดีกับเขาบ้าง มันจะเป็นไรไปล่ะ
เนาะ
อืมเนาะ
ขอเป็นกำลังใจให้กับ คุณแพรวพราวแสงทองน้องซันแล้วก็ชาวเน็ตทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้
ครับ
เราทั้งสองคนก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ